สี่จริงๆเห็นไหมนั่น
เอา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 
ก็จะมีนะ
อาจารย์
น่าจะใช่นะเนี่ย
อาจารย์สี่ สี่ครับ
สี่
สี่โอ้ยเห็นไหมผม
ให้ตรงๆย่าให้แล้ว แต่ว่าหนูน่ะแปลงไม่เป็น
เนาะ
หนูได้แค่ห้าเจ็ด ถ้ามันออกหนึ่งห้าเจ็ดตรงๆอ่ะหนูได้เยอะย่างวดหน้านะ หนูจะมาหนูจะมาสวดมนต์ให้ย่าเลย
สาธุสาธุวันนี้
อรุณธรรม
วันนี้
สวดมนต์ข้ามปี
วันนี้พี่แหม่มจะเออพี่กบจะ พี่กบจะจุดธูปให้เราในงวดวันที่สามสิบธันวานี้เลยนะครับเด้อ
จุดเลยอ่ะ ก็ก็แล้วแต่จะเอาไปเสี่ยงกันแล้วกัน
ครับ
ขอย่าก่อนขออีกสักรอบ
ไปขอญาตที่เดิม แม้ไอ้ที่สำคัญคือข้างๆ ก็มีแปดห้าอยู่ข้างๆด้วยนะ
บอกว่ารางวัลข้างเคียง
ข้างเคียงก็มีด้วยอ่ะไปไหว้
เราก็ไม่
ถูกงวดนี้นะครับเด้องวดวันที่สามสิบธันวานี้
เอาต่อเลยนะครับ เพราะว่า เผื่อท่านไม่ได้มานะครับวันหน้าก็คือจุดแล้วก็คือเอางวดวันที่สามสิบนะครับ งวดวันที่สามสิบนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ
ผมจะตัดลง
แต่อาจารย์น็อตนะให้มาแล้วหนึ่งตัวคือสี่นะครับ
สี่สอง
โดยเฉพาะสี่สอง
สี่สองด้วยอ่ะนะครับแหมหนู ถ้าพี่กบมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนเนาะจะได้เข้าหาทันนะเนาะ
อ๋อเลขลอตเตอรี่เหรอ
ใช่
อ๋อ
มันมันสุดแล้ว อืม มันไม่มี อ่ะมาลองงุนนี้ อ่ะมาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว
ไฟนะครับ อ่าเป็นไฟ
ห้า
โซลาร์เซลล์ คือหรือเป็นไฟอ๋อไม่ใช่โซลาร์เซลล์หรอกครับเป็นไฟ นั่นเลย นี่มามอง ในขณะ
ห้ามาแล้วนะครับหนึ่งตัวห้ามาแล้ว
ในขณะ
มาแล้วนะครับเด้อตัวที่สอง
ห้าเก้านะครับใครจะไป ซื้อ
นั่นเห็นไหมบอกแล้ว
ห้าเก้า
ห้าเก้า
จุดแบบนี้เมื่อวานนี้ก็ออกห้า
ห้าเก้าหนึ่งอีกหรือเปล่า
อันนี้คือเลขธูปของอ่าพี่กบนะครับ ของพี่กบนะครับ จุดไว้ให้เราเลยนะ
ใครจะไปตีซื้อลาวฮานอยอะไรก็ได้นะครับ
จุดไว้ให้เราเลยในงวดวันที่สามสิบนะครับในวันที่สามสิบนี้ คือที่ให้พี่กบจุดเพราะว่าพี่กบเป็น เอฟ ซี ที่ ช่วยนะครับพูดถึงว่าช่วยสร้างเริ่มก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชไม่ว่าจะเป็นแม่ย่ามณีจันทร์ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแกเป็นคน
เก้าชัด
ร่วม ร่วมสร้างทั้งหมดนะครับ
เก้านี่ชัดแล้ว
ก็มั่นใจนะงวดที่แล้วแกก็จุดได้หกศูนย์นะครับก็ตีเป็นเก้าศูนย์ก็ได้นะงวดนี้ก็มาจุดอีกได้ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับในงวดวันที่สิบหกธันวาเนาะ นี่เป็นงวดที่สามสิบธันวานะครับงวดที่สามสิบธันวา
งวดที่
กลัวแกจะไม่ได้มาจุดให้เราเราก็เลยขอให้แกจุดก่อนวันนี้นะครับ และตัวที่ออกมาก็คือห้าเก้า
ห้ากับ
ห้าเก้า
มาแล้วครับ
ผมพูดนะผมนักวิชาการบอกแล้ว
เงินเงินเป็นจอครับจอ
จริงๆสี่จริงๆเห็นไหมนั่น
เอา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 
ก็จะมีนะ
อาจารย์
น่าจะใช่นะเนี่ย
อาจารย์สี สีครับ
สี
สีโอ้ยเห็นไหมผมบอกแล้ว
อ้าว
ผมมัน
อ้าวล่ะครับ
ผมบอกแล้วผมนักวิชาการ เฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ
อ้าว
ห้าเก้าสี่
ชำนาญการ
ผู้ชำนาญการตัวเลขบอกมีสี่จริง
จะเป็นให้ได้เลยนักวิชาการ
อ๋อ
สี่เห็นไหมไม่สี่ก็หนึ่งละ
เอา
สี่ค่ะสี่
ยังไงก็สี่
นะครับ
โอ้สี่
ชัวร์
ชัวร์
เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
เห็นไหมโอ้ย
เฮเลยครับเฮเลย
สี่มา
สี่มาสี่
เดี๋ยวขอถ่ายด้วยนี่นะ
อ้าวอ้าว้
โอ
อ้าว
นี่นะห้าเก้าสี่
โอ้
ย่าจ๋าเอา
ห้าเก้าสี่จริงๆเลยผม
ถ้าเข้าสามตัวตรง เนาะ
ปากเราก็พาดีจริงนะ
โอ้สี่จริงๆครับ
แต่เรา แต่เราซื้อ
ห้าเก้าสี่
งวด
แต่เราซื้อไม่เคยถูก
สามสิบนะคะส่งท้าย
อ้าวงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ
ชัดๆเลยครับห้าเก้าสี่นะครับโอ้
สามสิบธันวาคมห้าเก้าสี่ครับ
ยเฮง แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่โอ้ย
ของคุณกบนะครับนี่ที่จุดเมื่อวาน
สายใหญ่แล้วกล้องเรา
ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับอ่าแต่วันนี้นะครับจุดไว้ก่อนเลยนะครับวันที่สามสิบนะครับ
อื อ
ชัวร์ไหมครับพี่น้องชัวร์นะครับชัวร์นะ
สุดยอดครับ
ชัวร์เด้อพี่น้องครับตัวนี้แหละชัวร์ชัวร์
สี่มาจริงๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับได้ครบแล้วเออแบดเบิร์ดผู้ดีท่านนี่
ลอตเตอรี่ไว้นะครับอาจารย์ให้ให้ก็มีสี่นะครับ
ขอบคุณมากครับขอให้โชคดีส่งท้ายปีเก่าทุกคนเลยนะครับ พวกเราเสียงคำสวัสดีอนุญาตนะครับทางเพจนะครับขออนุญาตลงครับ
แปลงนิดนึง เมื่อวานก็หนึ่งห้าเจ็ดก็ต้องตะแคงนิดนึงเนาะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
ตั้งแต่นู้นตั้งแต่งวดหกศูนย์
ใช่ใช่ <laughs> ยายาชอบให้แปลง แต่อันนี้ให้สี่ห้าสี่เก้าเอ๊ะอะไรนะห้าห้าเก้าสี่
เก้าสี่
ห้าเก้าสี่
อาจจะห้าหกสี่หรือเปล่าเนาะ
สองงวด
เออ
เออนั่นแหละ
แปลงๆเอาเนาะ
เอากลับดูกลับเอากลับเอา
แปลงก็แปลงตัวกลางอะไร
เออต้องกับแปลงๆกันยาชอบแปลงนิดนึง
สี่เก้าสี่ หกสี่เก้าสี่ เก้าห้า เออจุดเลยจุดเลย
อาจารย์ให้จุดแล้ว เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้มา
เดี๋ยวไม่ได้มาเดี๋ยวไม่ได้มา
ถ้าถ้ามาก็มาที่นั่นทีเดียวสิ้นปีก็ก็จะมาอยู่ ก็จะมาอยู่นะว่าจะมาสวดมนต์กับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อชุมพร
ชุมพรหลวงพ่อชุมพร
ใช่
จะมาสวดมนต์ข้ามปีตอนแรกอะไปจองที่บึงกาฬแล้วเลย
เอานะครับขอให้เฮงๆด้วยวันนี้นะครับเด้อ ตอนนี้ก็มี ฮะ
แม่แม่จะเอานี่ไปถวายให้ให้ปู่เพื่อมอบอันนี้ให้ถ่ายตรงนั้นได้ไหม ถ่ายถ่ายกับตอนปู่เพื่อนเพื่อนมอบ ปู่ให้แม่แม่ได้ไหม
ให้ผมเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมทำ
เอาหัวขึ้น หัวขึ้นเลขออกตัวกลับแน่นอน
นี่ก็ตัวกลับ
เออเป็นเอาหัวขึ้นเอาเอาเอาทางหัวที่ ลงไปข้างล่างก็เลยคุยกันว่าเลขอาจารย์ตัวกลับแน่นอน เลยว่าอย่างนี้ ใช่ใช่
เอาไงนะครับเอาไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าอะไรนะกี้ได้ว่าอะไรนะ
ว่าถือกระตำ
เออนี่นี่นี่ ถูกไม่ถูกก็ต้องตามนะครับเนาะ
ที่เขามาวันกองฉลากพัดมาไง
อ๋อ อ๋อ
วันนี้สิมาเอาเสือมาจาน
ฮะ ถูกไม่ถูกก็ตามนี่นี่อยากได้ยินคำนี้นะครับอยากได้ยินคำนี้นะครับ ออกไม่ออกผมก็อยู่ <laughs> โอ้ยผมก็อยู่ แล้วรักเลยนี่เป็นไงครับ อ่ะเปิดเน็ตเปิดเน็ตนะอ่ะ
ปล่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ปล่อยไปแล้วซื้ออะไรสามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับ
แล้วก็พี่กบก็จุดธูปได้สี่ด้วยนะครับเด้อ ห้าเก้าสี่
แต่ธูปพี่กบอ่ะจุดได้
ห้าห้าเก้าสี่ ที่สำคัญนะเราพูดก่อนทุกตัวที่ออก
ธูปพี่กบมาแม่น แต่แปลกไหมว่า
ครับ
ผมอยากให้แกจุดมากดูดีๆ แล้วผมบอกว่าเลขพี่กบต้องแปลงไม่เคยตรงห้าเจ็ดหนึ่งก็แปลงง่ายๆเลยห้าเจ็ดเจ็ดเห็นไหม
ห้าเจ็ดเจ็ด
ผมก็พูดอยู่แต่ว่าผมไม่ได้สนใจเลยเจ็ดห้าผมสนใจแต่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดห้าพูดทุกวันนะ
แล้วเมื่อคืน ยายส่งจดหมายมาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีอีกโอ้โห
ใช่เลย
เอาฝากเงินมาสี่ร้อยในซอง อี เอ็ม เอส
ครับ
ร่วมทำบุญยายแกอยู่ลำปาง ครับแกแกโอนเงินไม่เป็น
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดอีกใส่อีกผมโอ้ยเนาะ เจ็ดเจ็ดก็ซื้อไว้นะ มันน่าจะเป็นห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับ โอ้ย
ก็ ไม่เป็นไรไม่โดน
ไม่เป็นไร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 
เหมือนที่พี่อ๋อบอกแล้ว
ครับ
วันนี้พี่อ๋ออยากได้แบบนี้ไง พี่อ๋อพี่อ๋อว่าเออไม่ต้องเอาเต็ม
ครับไม่ต้องเต็มไม่ต้องเต็มครับไม่ได้ว่ากันจริงๆกลัวกลัวกระแสกลัวกระแสดังเกินดังมาก
ก็อยู่ยากนะ
ครับอยู่ยากจริง ก็ดีครับ
ไปทั่วไปทีบด้วยแหละฝันรัฐทหารอะไรผมอยู่
อืม
ฝันฝันเมื่อคืนนี้แหละครับอาจารย์
แม่ครับแต่ว่าหลอดอยู่ในฝัน มีฮีโร่มาซอยอยู่
แล้วก็ยินดี
เขาบ่นทหารว่าหวดดีวะ
บนทหารบนทหาร
เราต้องถวาย เอ็ม สิบหก ปูแล้ว
หอกก็ได้เออธนูแหละธนูธนูทหารเก่าทหารเก่า